ครับ โอ้ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 30 มีนา 2568 เวลา 7 โมง 21 นาทีครับ พาชมนันทวันรื้อเก็บจอนะครับ ที่วัดนิคม เขตตำบลตานี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โอ้ เมื่อคืนนี้เจอพายุฝนนะครับ ประมาณตี 2 6 นาที กำลังดูหนังอยู่ ต้องรีบออกจากพื้นที่เลย พายุ แล้วก็ฝนมาไม่น่า น่าจะเป็นตี 3 นะครับ คนหลับ ไม่รู้ว่าได้รับความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่า โอ้ ยอดนะบรรยากาศเช้านี้ เจอพายุเมื่อคืน เห็นว่าเมื่อคืนปะพายุ ปะพายุจะนับไหมยังไง อ๋อ ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อ ไม่เป็นไรนะเมื่อคืน
เอ้ย แน่นอนนะ
มันก็แค่ขยอลธรรมดานะครับ ยามเช้า การ นี่คนน้อยรื้อเก็บนะ ว่าเมื่อคืนเจอพายุแต่ก็ไม่หนักครับ ที่โชเฟอร์บอก ភ្លៀង តែវាក៏ភ្លៀងមិនខ្លាំងបាទ បន្តិចខ្ញុំទៅអង្គុយសរសើរหมดแล้ว เห็นรถมันเล็กๆ បានផឹកខ្យល់ខ្លាំងយូរវិញ តែមិនកើតអុយទេនេះ
លីខមកខ្លាំង
ว่าแต่กว่าจะตกอีกนานเนาะ มาชั่วโมงหลังจากខ្យល់
ខ្លាំងមើលឡើងเร็ว
<laughs> ประมาณตี 2 นิดนึง โอ้ กลางพายุจะมา <laughs> เลย ខ្យល់ហុយទលុះ โอ้ย โชคดีผู้จัดการมันตอนนี้รู้เลย วุบ ฉับนี่เลยตอนนี้ ดีที่มีอันนี้ป้องกันไว้ก่อน จองจูนเจ้าสยับเลย
พอปริงครั้งแล้ว โอ้ ไปทางนี้ របស់លោកឪ มันธรรมดาเลย
เว้นทางจริงมัน เมื่อตาเห็นอันนี้เนาะ มันเหมือนกับว่ามันจะมา
เรดาร์แบบ ลึงหมดเลยแบบ โอ้ อย่างนั้น ใจกลางเลย ใจกลางฝน ก็สมมติอะไร มันแยกไปทางนู้น แยกไปทางนี้ เยอะ
โอ้ ธรรมดานะ
แปลกเนาะ
บารมีหลวงพ่อพี่ต้น
โอ้ สมมติแต่លោកឪ คนเจริญเลย
อันนี้ตามจริงมันน่าจะนับเลยนะ
โอ้ น่าจะแบบ
กดมามันเลี้ยว <laughs> มันไม่เข้า
ก็มาถึงตรงนี้มันเลี้ยวออกข้าง
ครับ แต่ถ้ามันกระนาเวียนแล้วครับ ดูนะ มันไม่ใช่ว่าในป่าในเขานะ มันเวียนเสรเลยนะครับ แต่อยู่สูงด้วย
สูง ขนาดเราอยู่ตรงนี้ร้อนมากเลย แต่ข้างบนทุ่งลมแรง
โอ้ย
คนละเรื่อง
โอ้ แต่มุมไม่เป็นไรครับ มันเลี้ยวดีมาก บารมีหลวงพ่อวัดนิคมเขตนะ ธรรมดาที่ไหน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ ถ้าเป็นอีกวันหนึ่งมันทำงานเข้า งานสุดท้ายแล้วมัวเมื่อกี้ แล้วน้องมึงพลีแต่ปีไปทุ่มนี่ แต่แน่มันก็เลย
อื่นเขาหนักเลยมา
ว่า
ปราสาทยังหนักเลย
นู่นเฮ้ย แต่เตรมันอุ้ย
แต่มาถึงเราแล้วมันแยก มันไม่ว่าแยก
โอ้ ครับ มาคิด
แยกออกซ้ายออกขวานะ
มาคิดดูเองครับ พอถึงเรามันไม่เข้ามานะ มันซ้ายขวา ทั้งที่ตอนแรกมันพายุมากเลยนะ
อ๋อ ถ่ายคลิปบ้างเหรอ